เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน
ห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะปากบันไม่เกียจไม่คร้าน
แปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา
สิบทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา
ทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรัก
เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กดีพาชาติไทยเจริญ
พัฒนาจะเป็นเด็ก เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน
ห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะปากบันไม่เกียจไม่คร้าน
แปดรู้จักออม
สวัสดีค่ะ รายงานตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการห้องข่าวสุดสัปดาห์ ประจำวันเด็กแห่งชาติ
ใช่ค่ะ
วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมก็เลยอยู่กับเด็กหญิงสุภัตราสมถาวนิชและเด็กหญิงณัชชารีพัฒนาวงศ์โพคินค่ะ
ใช่ค่ะ โรงเรียน ที เอ็น เอ็น นะคะ
ค่ะ ทออ
ทออใช่ค่ะท่องจำกันไว้นะคะ
ทีเอ็นเอ็น
วันนี้ก็หลากหลายด้วยกัน
อืม